สาวใหม่ดาวิกาค่ะออกมาเฉลยความจริงแล้วนะคะ หลังจากที่ทนทุกข์มานานนับปีค่ะ เพราะว่าถูกวิจารณ์ในเรื่องของผอมเกินไปบ้างแหละเห็นกระดูกมากไปแหละอย่างนั้นอย่างนี้เธอโดนวิจารณ์มาตลอดค่ะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ คือชาวเน็ตหลายคนก็เป็นห่วงเนาะเพราะว่านางเอกดังอย่างใหม่ดาวิกาค่ะเขาออกมาโพสต์ภาพที่รูปร่างเธอดูจะผอมจนเกินงามนะคะ จนคอมเมนต์สนั่นเลยบางคนบอกว่าผอมเกินลดหุ่นจนแบบโอ้ไม่เหมือนคนออกกำลังกายแล้วมันผอมมากเลยผอมเหมือนคนอดอาหารเลย เปลี่ยนวิธีลดน้ำหนักเถอะมันดูไม่สมส่วน ซึ่งหลายคนค่ะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นมากมาย บอกว่าผอมจนน่ากลัวนะคะ ล่าสุดค่ะใหม่ดาวิกาเองเนี่ยก็ออกมาเฉลยความจริงนะคะ หลังจากที่เธอถูกวิจารณ์ค่ะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพหลังจากที่ถูกวิจารณ์ผอมเกินไปเธอก็โพสต์ลงมานะคะ เธอบอกว่าที่แท้เนี่ยเป็นเพราะว่าเหมือนงานชิ้นเนี้ยที่เธอตั้งใจทำสุดๆเลย ระบุข้อความเหมือนกันค่ะ บอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเธอบอกว่าตุ้มเอาจริงๆเราดีใจมากเลยนะที่ได้รู้จักกับเธอ หลังจากนี้ไปเธอจะอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของใจเราเสมอ หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเราคงจะได้เจอกันอีก ไม่เคยคิดว่าจะอินกับบทนี้มากเลย จนทำให้เขามีชีวิตขึ้นมาจริงๆ ช่วงที่ถ่ายก็คือเป็นเรื่องตลก หกเก้า The Series เป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นกับใหม่มากมายจริงๆ มันสอนบทเรียนที่สำคัญมากๆให้กับใหม่เลยว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ได้มีแค่วันที่มีความสุข มันมีวันที่โคตรแย่เหมือนกัน โพสต์นี้เนี่ยมีไว้เตือนใจตัวเองว่าเธอเก่งมากนะที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้โดยที่ไม่มีใครรู้จักเราเท่ากับตัวเราเอง เลิกกดดันตัวเอง แล้วก็หันมาภูมิใจในตัวเองบ้างนะ เรื่องความผอมในช่วงนั้นเนี่ยที่ทุกคนแบบสนใจแล้วก็แสดงความเป็นห่วงกันมามากๆ วันนี้ใหม่สามารถบอกทุกคนได้แล้วว่ามันมาจากความตั้งใจที่จะถ่ายทอดบทของตุ้มในซีรีส์เรื่องนี้ให้เขามีชีวิตของตัวเองในแบบที่ทุกคนจะได้เห็น แล้วก็ใหม่เองเนี่ยไม่คิดจะกลับมาผอมแบบนี้อีกแล้ว วงเล็บถ้าไม่ใช่เพราะงานนะ ขอบคุณทุกความห่วงใยของทุกคนในช่วงเวลานั้นด้วยนะ ยังไงก็ฝากทุกคนเออบอกต่อกับคนที่ยังเข้าใจผิดด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมบอกพวกเขาด้วยว่าให้มาดูเรื่องตลก หกเก้า กันเยอะๆ วันที่ หก กันยานี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทาง Netflix คุณผู้ชมคะแน่นอนว่าเธอเป็นคนที่เอ่อไม่ได้อยากจะผอมแบบนี้นะคะ เพราะว่าเธอทุ่มเทบทด้วยการที่แสดงอะไรหลายอย่างก็เลยต้องมีการลดน้ำหนักจริง เพิ่มน้ำหนักจริง ซึ่งตอนนี้หลายคนอาจจะเห็นได้ว่าเธอมีการเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาแล้วนะคะ เรียกได้ว่าความจริงถูกเฉลยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ